ธิดาอุ้ยกลัวลื่น แหมวิ่งได้ไม่ลื่นเลย
ร้านสุทธิดาเหรอเนี่ย
สุธิดาไงก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันแล้วแพรวาพาแซ่บจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาแซ่บกับ อะไรจ้ะเนี่ยอะไร <laughs> ไม่ใช่หมึกช็อตนะ กุ้งช็อตจ้าทำไปทั่ว <laughs> ทุกคน กุ้งตัวใหญ่ๆเลยพอดีคำ นี่เลยจ้ะ แบบนี้เลย แช่น้ำจิ้มไว้ ชิมกันเลย ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวนะคะ โชว์หน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ กุ้งก็จะไซส์ประมาณนี้เนาะ ตอนเราทำแม่เจ้านะคะ ตัวใหญ่ๆใสๆ โชว์นี้ก็กินได้นะ <laughs> ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ผักเครื่องเคียงก็มีนะคะ สลัดคอส แล้วก็ แครอทกะหล่ำปีนะจ๊ะ มีมะเขือเทศ แครอทชิ้นด้วย มา อย่าเอาหลาย ไล่แตก โอ้อันไหนก่อนดี ทุกคนกินยังไงดี ยิบฟาดใส่ปากแล้วนะ แช่ไว้ได้ประมาณเกือบ20 นาทีได้แล้วมั้งทำนู่นทำนี่ทุกคน เข้าเนื้อมากเลย แซ่บ แซ่บ แจ่วบ้างนาปะ คนไม่มะเขือเทศ ฉ่ำๆจ้า ช็อตที่สองช็อตละ3ตัวทุกคน จะใส่ช็อตละตัว2ตัวก็กลัวไม่อิ่ม กินแล้วต้องให้ถึงใจจ้า อิ่มๆแซ่บๆ กุ้งเด้งมาก แซ่บ สองตัว กระเทศ แซ่บมาก <coughs> ทุกคน แช่ไปแล้วแบบว่า กุ้งมันดูดน้ำจิ้มเข้าไปนะ น้ำจิ้มปั่นเองนะจ๊ะ ปั่นเสร็จใหม่ๆเลย ครับหลัง คักทั้ง หน้าสดจริงนะทุกคนวันนี้ บ่ได้ <laughs> มันมีเวลาเขียนคิวแต่งหน้าใกล้จะค่ำแล้วนะ ฝ่าวเด้อ ถ้าแปรงฝุ่นรัวๆๆหน้าสดแห้งเดี๋ยวมันนี่คิวกับบริเขียน 9 9 18 18 ตัวทุกคน ทุกคน ช็อตสุดท้ายจ้ะ สามเด้งสามเด้ง อืม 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 อืมแซ่บมากทุกคน ทุกคน เนี่ยไม่ได้โชว์อย่างเดียวนะกินได้ทุกคน แผลล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนที่แบบเราแกะแล้วล้างเนาะกินก็อาจจะแรงกว่า กินให้ทุกคนดูหน่อย เห็นเปล่า เนี่ยกินก็จะแรงกว่าที่แบบเราแกะแล้วมาล้างเนาะ อืม อืม แซ่บ ขอบมากทุกคน กินได้จริง <laughs> ว่าเราจะไม่กินหัวนะจ๊ะ หัวเนี่ยถ้าเราไม่ดองน้ำปลาหรือว่าดองซีอิ๊วนะ กินไม่ได้เลยจ้ะอ้วกแตกได้เลย คนที่เขาทำคลิปแล้วเขากินหัวกินอะไรเนาะ แบบว่าแกะกินแกะกินแบบเนี้ย โดยที่แบบไม่ทำความสะอาดเนาะเขาก็ถือว่าเก่งนะคอแข็งจริง เพราะว่าของพวกนี้กลิ่นแมลงนะทุกคน เด็กๆดูได้นะจ๊ะ ไม่ควร เลียนแบบนะคะ ของดิบเนาะก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ดีนะ <laughs> แต่ว่าอย่างเราเราก็ดูแลตัวเองในอีกแบบนึงเนาะ กินยงกินยาเอา แล้วก็ เราเป็นคนกินมาตั้งแต่เด็กเนาะพ่อแม่พากินเอาง่ายเลยคนอีสานคนลาวเงี้ยพ่อแม่พากินตั้งแต่เด็กแล้วของดิบของอะไรเงี้ยเนาะทุกคน เราก็กินเป็นหมด เนื้ออะไรเงี้ยกินเป็นหมดปูเปอร์กินดิบ แพ้ว่านะที่เขาพากินดิบนี่ก็เพราะว่า อาจจะไม่ค่อยสะดวกเนาะไม่ค่อยสะดวกแบบว่าบ้านนอกเนาะก่อไฟดังไฟกว่าจะเสร็จนะกินดิบดีกว่า <laughs> ก็หมดนะคะ เกลี้ยงเลย เดี๋ยวอันนี้ไปกินหลังบ้านต่อเนาะ ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ไม่ค่อยมีคนติดตาม ไม่ค่อยมีคนดูเลยน้อยใจ <laughs> สวัสดีค่ะ